บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสิทธังปัจจามเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเอวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกตาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปาติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจา อาตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสีอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิตังปจามเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวารหันเตหิทัสสหิจโลกตาตุหิ เทวตาเยปุยเยนะสันนิปาติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจา ยันนูนะมายัมปิเยนะภควาอนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันนิเกปเจคทาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยถาปินะมะภาลวาปุริโสสมัจฉิตังวาปะหังปสาเรยะปสาริตังวาปะหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาตตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังจิตาโคเอกาเทวตาภควันโตสันนิเกอิมังกทังอภาสิ มหาสมโยปปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอัตธัมมาอิมังธัมมสมยังทักขิเตตาเยวะอปราชิตสังขังติอัตโกอปราเทวตาภควันโตสันนิเกอิมังคตังอภาสีตันตราโคภิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวาเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติอัตโคอปราเทวตาภควันโตสันนิเกอิมังคทังอภาสีจัตวาคีลังจัตวาปริคังอินทคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุตาวิมาลา จักขุมาตาสุนัน สุทันตาสุโสนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควันโตสันนิเกอิมังคทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นาเตคมิสันติอปยาภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติ อัตโค อัตโคภควาภิกขุมันเตสีเยปุยเยนะภิกเวทัสสะ สุโลกตาสุสุเทวตาสันนิปาติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังกจะ เยปิเตภิกเวอเหสุงอติมัตอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกเวเทวกายานัง นามานิกิตยิกสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกโรธาภาสิสามีติเอวันพัมเตพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถะโวจะสีโลกมนุษย์กันสามิยัตถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมภรังปหิตันตาสมาหิตาปุถุสิหาวรันลินาโลมาหังสาภิสัมบุโนโอทาตมนะสาสุทาวิปัสสนะมา นะมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะตปมากรุง สุตสุสุตวาอุทสาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสะ สานัทัสสนังอัปเปเกสตมัตตคุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุส สานมัตถสุง อัปเปเกนัตตมัตถคุงอธิสาสัพพาภูตาอหุงตัจจาสัพพังอภิญญายาววกิตตวานาจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตยิกสามิกิระหิอนุบุปโสสัตตสหัสสาวยัคคาภุมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสัตสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายัคคานานัตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสัตสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสตาคิราทีสหัสสายัคคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตสุลาสัสสะหัสสายัคคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเปสามิตาปัจจาสตายัคคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังคุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพินโยนังสตาสหัสสังยักขนังปยีรูปาสติคุมพิโรราชาคาหิโกโสปคาสามิติงวนังปุริมัจจาติสังราชาตถารัสโสปสาสติคันธัมปนัง อธิปติมหาราชายาสัตสิโสปุตตาปีตัสสะภาโวอินทนามามหัตพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปีตัสสะภาโวอินทนามามหัตพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังปัจฉิมัจจติสังราชาวิรุณปโกปัสสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัตพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังอุตรัญจติสังราชาวิรุณกุเวโรตัสสะตัปปสาสติยักขนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัตพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวันนังปุริมาติสังตถารัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปจิเมนะวิรุณปโกกุเวโรอุตรังทิสังจันตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทลมานาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายาคูเกนตุเวเกนตุวิปูจาวิปูโตสหจันทโนกมาเสโทจากินุกันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะกันธัมโพนโรราชาสโนสโพอาคูปัจจาสิโคจะ เจวะติมปรูสุยวัจจสาเอเตจันเยจราชโนคันธัมวาสหราชุพิโมธมานา อภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอาตคูนาภาสานาคาเวสลาสหตัญชกากัมพลัสสตราคาอาคาปยอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาตถารัตถาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวโรมหานาโคโซปคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทีพาทิชาปักขีวิสุทธจักขุเวหาสยา เตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนะอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโนเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังทิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวะสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกะละคัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวกสาเวปจิตติสุจิตติจะปรหราโทนามุจิสหสะตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปากมุงสมโยธานิพันตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถากมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสะเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสตากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอสมาจะทูเวยามาจันทสุปานิสาเทวาจันทมคูปุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทะวะละหกาสวาสุนังวาสโวเสโทสักโกปกาปุรินทโท ทะเสเตทะสตากายาสัพเพนะนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทคูสหภูเทวาชลมัคคีสีกริวาอริธกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวะ วาสวะเนสิโนทะเสเตทะสทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทะสทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุขกรุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสาโอทะโอทาตขยหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาราคชามิสกาจายสัสสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทะสทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาดุจิตายามากตกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลมาเสธาโชตินามาจะอัสวานิมมานารติโนอาคูอัตคูปรานิมิตา ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สเตเตเทวานิกายาสัพเพนะนัตตวันนิโนนมันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหปวุทธะชาติมัคคิลังโอคาตินะมะนาสวังทักเคโมขตรังนาคังจันทังวะอสิตาติสุพรหมาปรมัตโตจะอุตตาอิทิมโต สหสันนังกุมารโรสิโสจะโสปกาสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมพิติตาติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัเสตาเอสราอาคูปัจเจกสวัตติโนเตสัจจมัจจโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมระเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถากันหัตถาพันธถาราเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเรธามโวมุจิตถาโกจีนังอิติตถามหาเสโนกันหเสนังอเปเสยิปานินาตละมหัจจสรังกตวาเพระวังยตาปหุสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวัติสังกุตโตอะสยังวเสตจะสพังอภิญญายาววกิตตวานะจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตตปมากรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาระ เคหิปะกมุงเนสังโลมัมปิอิจยุงสเพวิชิตสังขมาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสาปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สีทิติมติเตโชชยสิทธิมหิ มหิทธิมหากรุณาปริมิตตปะ ตะบุญญาธิการัสสะสัมพันตรายานิวารานะนะสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติสามหาปุริสาลกนานุภาเวนะอาสิต ตะ อาสิตยานุพยัญชนานุภาเวนะอตุตระสตมัคคลานุภาเวนะฉัพพนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อินทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกามัคคานุภาเวนะอัฏฐสมปัตติยานุภาเวนะชลพิญญาณานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพลายานานุภาเวนะสัมปันนุญาณานุภาเวนะเวตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตตานุภาเวนะรัตนัตตยสรนานุภาเวนะตุยอังสัมปโรคโสกุปัฏฐวะทุกขโม นะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีกายุตาตุยหังโหตุสตวัสสาชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพตา อากาสปัฏภะตะวะนะภูมิคัง กังคามหาสมุทารักกาเทวตาสทาตุเมอนุรักขันตุภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุทธิภาวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุทธิภาวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุทธิภาวันตุเต นักขตยักขะภูตานังปภะกหานิวารานาปริตันสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนักขตยักขะภูตานังปภะกหานิวารานาปริตันสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนักขตยักขะภูตานังปภะกหานิวารานาปริตันสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเว บทที่สิบ บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถา อติตังเนวะคะเมยานัปปติกังเคหนากตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปันตันจะนากตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนะมนุพรัวเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไปคลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมตัมปังโกนชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาอิโนสังรัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนของมัจจุราชผู้มีเสน่ห์ใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันติตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิติผู้มี พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ไม่มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลบทที่สิบเจ็ดอภินหปัจจเวคณปถา ชราธรรมันหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมันหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมันหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมจะล่วงพ้นความตายไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือต้อง คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัม กัมมัสโกมิกัมมัทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมันการิสามิกัลยาณังวาปาปะกัง วาตัสสะทยาโทวาวิภวิสามิจากเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินังปัจเจเวกิตัมปัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ